สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็ พามาดูต้นไม้นะครับ ที่ ผมได้ลงเป็นระยะแรกนะครับ หลังจากมาผ่านมาเกือบ เจ็ดแปด เดือนนะครับ นั่นก็คือต้นตะขบนะครับอ่าก็คืออย่างที่คลิปก่อนนะครับ ผมได้ลงไปนะครับ ต้นไม้ในที่ระยะแรกผมลงจะเป็นต้นตะขบกับไผ่ซางหม่นนะครับ เพราะว่าเหตุผลที่ลงก็คือผมต้องการร่มเงานะครับ แล้วก็พืชสองตัวเนี่ยค่อนข้างทนแล้งนะครับ อย่างมาถ่ายให้ดูต้นตะขบต้นนี้นะครับ ก็คือ ไม่ได้ รดน้ำเลยนะครับ เรียกว่าไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ อ่ากับ ก็โตดีเห็นไหมครับ มันก็ โตไปของของเขาเองครับ คือเราไม่ได้ดูแลอะไรมากนะครับ อันนี้คือเดือน มีนานะครับ ปลายมีนาจะเข้าเมษานะครับผมอ่า ก็เลยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์เล่าให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าว่ามัน มันทนแล้งนะครับ แล้วก็มันดีมากสำหรับการปลูกในระยะแรกสำหรับพื้นที่ที่เรา อ่า เริ่มจะทำการเกษตรนะครับ เพื่อที่เราต้องการจะทำร่มเงานะครับ เนี่ยดินเป็นแบบนี้เลยนะครับ คือไม่ค่อยมีสารอาหารนะครับ เป็นดินบ้านอีสานบ้านเราสิเรียกกันดินขี้แน่เนาะครับนี่ครับอ่าแบบนี้เลยนะครับ ก็เลย อ่าไม่มีพวกสารอาหารนะครับ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ลงไว้เป็นต้นสักนะครับ ต้นสักนี้ก็ก็ทนแล้งเหมือนกัน นะครับ ที่ผมลงไว้นะครับ เพราะว่าในระยะแรกเนี่ยผมต้องการร่มเงาก่อนนะครับ คือถึงเราเอาพวกอ่าลำไยลิ้นจี่อะไรพวกเนี้ยมาลงมันก็รอดยากนะครับผม เพราะว่ามัน มัน มันในระยะแรกเนี่ยถ้าไม่มีร่มเงาเนี่ยลำบากจริงนะครับ แล้วก็ด้วยความจำเป็นของผมเนี่ยผมไม่ได้ทำเกษตรอย่างเดียวนะครับทำงานอย่างอื่นด้วยนะครับ ก็มีเวลาแค่เสาร์อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็เลย ค่อยๆทำไปนะครับ อันนี้ก็อย่างเช่นต้นมะขามนะครับ ให้ดู ก็จะปีหนึ่งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมมันก็โตยากนะครับขนาดว่ามะขามทนทนแล้งนะครับ อ่า ก็ฝั่งนี้เป็นต้นไผ่นะครับ อ่า พามาดูไผ่ สร้างหม่นกันนะครับ ที่ลงไว้นะครับ อ่า ไผ่สร้างหม่นที่เขาบอกว่าลงไว้เพื่อจะยึดขอบนะครับ แล้วก็เอาไว้ใช้ประโยชน์นะครับ อันเนี้ย ก้อนนี้สวยมากเลยนะครับ ตอนแรกปลูกเพื่อจะยึดดินนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ดินมันจะสไลด์นะครับ พอฝนตกลงมาเนี่ย มันจะเป็นคลองน้ำไป นะผมก็เลยปลูกยึดไว้นะครับ เดี๋ยว ถ้าฝนมาผมก็จะตัด ไม้ไผ่นะครับ มาใช้ประโยชน์ทำเป็นที่กั้นดินนะครับ ไม่ให้เกิดมันสไลด์เห็นไหมครับ เนี่ย คือดินสไลด์นะครับผม อ่าเพราะว่าน้ำมันก็ต้องหาทางไป อันนี้คือเอาดินใหม่มาลงแล้วนะครับ เป็นหินมาลงหนึ่งรถนะครับ ก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ เดี๋ยว อ่าฝนนี้ก็น่าจะได้แก้ปัญหาอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นไผ่สร้างหม่นนะครับอ่ายังไม่ได้สางกอ นะครับ ถ้าสางกอน่าจะสวยกว่านี้นะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ ค่อนข้างพอใจเลยสำหรับระยะเวลาหนึ่งปียังไม่ถึงปีสินะครับ เมษาน่าจะอีกประมาณสามเดือนสี่เดือนนะครับ ถึงจะครบปี เป็นกอที่ สวยนะครับ คือผมปลูกอยู่บ้านผมแล้วนะครับ ปลูก แล้วผมว่ากอมันสวยแล้วก็ไม่รกนะครับ คือ มันจะไม่มีหนามนะครับ อ่า มันไม่มีหนาม นะครับ เนี่ยมันไม่มีหนามนะครับ เดี๋ยวสางกอออกมันก็จะไม่มีกิ่งออกมานะครับ เดี๋ยวสางกอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดู นะครับ อ่า ก็โตดีมากนะครับ เหมาะกับเนี่ยหินเลยนะครับ ที่ผมปลูกเนี่ยเป็นเป็นหินเลย นะครับ อ่า หินเลยนะครับ ที่ปลูกเนี่ย นะครับธาตุอาหารไม่ค่อยมีปุ๋ยไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่ไม่ได้ใส่นะครับ เออ ไม่ได้ใส่เลย แต่ว่า อ่า ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผมปลูกไผ่เนี่ย คือผมไปปลูกโซนนู้นนะครับ ไกลๆเห็นไหมครับ ตรงนู้นอ่ะ คือ ปัญหาคือว่า โซนนั้นน่ะ ดินดีนะครับ แต่ว่าน้ำอ่ะ มันจะท่วมในฤดูฝนนะครับ คือท่วมประมาณสักครึ่งหน้าแข้งนี่แหละครับ แต่ว่าปัญหาคือไผ่พวกนี้มันไม่ไม่ถูกกับน้ำนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะทนอยู่ คือผมก็ปลูกขึ้นมาไกลเหมือนกันนะครับ คือไกลเหมือนกัน คิดว่าน้ำจะไม่ท่วมแล้วล่ะ แต่ว่าน้ำก็ขึ้นถึงจนได้นะครับ ก็ คือเป็นไปได้เนี่ยปลูกแล้งๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยแล้งๆแบบ อยู่ตามเนี่ยเลยนะครับ ตอนแรกคิดว่าพวกนี้จะไม่รอด นะครับ พวกที่ปลูกด้านล่างที่มีน้ำดินอุดมสมบูรณ์จะรอด กลับกลายเป็นว่าอ่าพวกที่ปลูกดินแล้งๆเนี่ยรอดเจริญเติบโตดี แต่ไอ้พวกที่อ่ามีดินอุดมสมบูรณ์เนี่ยนะครับกับ อ่าเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดี เพราะว่าน้ำมันมันท่วมนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าที่ของผมเนี่ยมันลาดชันลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นด้านล่างๆเนี่ยก็จะมีพวกอ่า น้ำเนี่ยอยู่ในระดับสูงนิดนึงนะครับกะระดับปริมาณน้ำผิดไปนิดนึงนะครับ ก็ทำให้บางส่วนนั้นมันมันเจริญเติบโตไม่เต็มที่ ถามว่ามันโตไหมมันโตนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไผ่ซางมนเนี่ยนะครับ ก็ แนะนำเลยนะครับว่าปลูกอ่าสูงๆไว้นะครับ อันนี้เป็น ตัวต้นไผ่นะครับซางหม่นนะครับว่า คือปัญหาเนี่ย ตัวกอเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเป็นซางหม่นแท้หรือว่ายังไงนะครับ คือ เนี่ยครับดูลำนะครับ แต่ว่าก็ตอนซื้อมาก็บอกซางหม่นนะครับ ตอนตอนเกิดลำเนี่ยก็ก็เป็นซางหม่นอยู่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่ามันมันแล้งแล้วทำให้ตัวแป้งมันมันน้อยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับ ก็เหมือนไกลๆนิดนึงนะครับ แต่ตอนซื้อน่ะก็ ก็คนขายก็บอกเป็นไผ่ซางหม่นนะครับ อ่าเพราะแต่ว่าโซนโซนทางนู้นนะครับ ที่ซื้อมาลำจะหม่นเลยนะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวถ้ามันโตเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู เป็นปัญหาหนึ่งนะครับสำหรับ เราเวลาไปซื้อต้นไม้เนี่ยนะครับ คือ คนขายเนี่ยก็ก็บอกไผ่ซางหม่นนั่นแหละนะครับ แต่ว่าพอมาปลูกจริงบางทีมันก็อาจจะกลายพันธุ์บ้างนะครับ มะพร้าวเหมือนกันนะครับ ซื้อมาปลูกเนี่ยนะครับ ก็ กลายพันธุ์ไปบ้างนะครับมะพร้าวน้ำหอมก็เป็นมะพร้าวกะทิแบบนี้ก็มี นะครับ อ่า ก็เป็นธรรมดานะครับสำหรับ อ่ามะพร้าวเนาะแต่ต้นไผ่เนี่ยมันไม่ควรจะกลายพันธุ์แบบนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่รู้ว่าเป็นไผ่อะไรกันแน่นะครับ แต่ว่าที่ตอนซื้อน่ะบอกว่าคนขายบอกว่าไผ่ซางหม่นนะครับ เพราะว่าที่สวนผมเลือกปลูกเนี่ยเป็นไผ่ซางหม่นทั้งหมด นะครับผมแต่ว่าตัวลำน่ะก็มีแป้งอยู่นะครับ แต่ว่ามันเหมือนมันไม่เหมือนที่บ้านนะครับ ถ้าที่บ้านเนี่ยจะเป็นแป้งแบบเยอะเลยนะครับ คือถ้าเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเป็นลำสีขาวเลยนะครับอ่าสำหรับตัวไผ่ซางหม่นนี้นะครับ อ่า สำหรับพืชที่ อ่าปลูกก็จะมีเนี่ยครับต้นสักนะครับ พวกเนี้ยเห็นไหมครับ คือทนทนไปเลยตะไคร้แบบเนี้ยนะครับ เลือกปลูกพืชที่แบบทนแล้งมากนะครับ พวกนี้ เพราะว่าปีแรกเนี่ยผมไม่มีเวลา ดูแลนะครับ อีกอีกตัวหนึ่งที่จะทนแล้งนะครับ คือตัวนี้ครับ หญ้าหวานเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ได้ ไม่ได้รดน้ำเหมือนกันนะครับ อันนี้ปลูกกันเซาะนะครับ เนี่ยนะครับ ตอนแรกทางน้ำมันมาตรงนี้นะครับ ปลูกหญ้าหวานตรงนี้ มันก็ดันลงไปด้านข้างตรงนี้ เพราะว่าน้ำมันก็ต้องหาทางไปนะครับ ผมก็ต้อง อ่า หาวิธีแก้ไขนะครับ ตัวมันเซาะเนี่ยก็คือต้องหาทางให้น้ำไปนั่นแหละ นะครับ อ่า คือเราจะไปกักน้ำไว้ก็คงไม่ได้ ก็ต้องหาทางไป กันตรงนึงมันก็ต้องไปเซาะตรงนึงอยู่แล้วนะครับ มา อันนี้ก็เป็นปลูกนะครับ ตะขบนะครับ แทบไม่ต้องดูแลนะครับ นี่ก็ยาวไปเป็นหญ้าหวานตะขบนะครับ แล้วก็ต้นสักนะครับ อ่า ต้นสักยังไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่า ลงที่หลังเพื่อนนะครับ ต้นสักเนี่ย นะครับ ก็อายุประมาณสัก อ่า น่าจะห้าเดือนได้นะครับ เพราะว่าลงลงไปปลายฝนนะครับ คือ <laughs> ได้พันธุ์มาตอนปลายฝนนะครับ พอดีไปได้พันธุ์มาแต่ว่า ตอนแรกไม่ได้ตั้งใจจะปลูกอะนะครับ เพราะว่ากลัวว่ามันจะ อ่าบังที่นาด้านข้าง แต่ที่นี่ผมก็ปลูกห่างๆเอานะครับ แล้วแล้วก็ได้พันธุ์ฟรีมาด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จะปลูกที่ไหนก็เลยมาปลูกตรงนี้นะครับ ให้มันเป็นแถวไป ต่อไปขี่รถมาก็จะเป็นแถว ต้นสักเข้ามาเลยนะครับ ตรงนี้คิดว่า มันน่าจะไม่หงำนางข้างนะครับ เพราะว่าใบสักเนี่ยมัน มันใบไม่เยอะนะครับ แล้วก็ อ่ามันหล่นหล่นค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็แสงเนี่ยผ่านค่อนข้างดี นะครับ โซนนู้นผมก็ลองปลูกดูแล้วว่าปลูกข้าวปลูกอะไรก็ได้ตามปกตินะครับ อ่า นี่ก็เป็นที่นาด้านข้างนะครับ อ่า ที่นาด้านข้าง ของเขานะครับ ก็ มีปัญหานิดนึงนะครับ คือ <laughs> แกชอบล้ำที่อยู่หน่อยนึงนะครับ ดู อ่า เนี่ยนะครับ ตัวคันนานะครับ แกจะไถเข้ามาทุกปีทุกปีเลยนะครับ ก็ไม่เข้าใจแกว่าทำไมถึง เป็นแบบนี้นะครับ ดูไถแบบขอบคันนาเนี่ยจะชันแบบ ชันเลยนะครับ ที่แกไถมาเนี่ยนะครับ โอ้ ปัญหาหนักใจเหมือนกันครับ แต่ว่า ก็อยู่ใกล้กันครับ เนาะ ว่าก็สร้างถนนสร้างอะไรให้ใช้ด้วยกันนะครับผมก็ อ่ะไม่เป็นไรหรอกคนเราไม่เหมือนกันเนาะ ครับก็ อยู่อยู่กันไปนี่แหละนาติดกัน นะครับ ก็ พึ่งพาใส่กันไปนะครับอันนี้อีกอีกต้นหนึ่งนะครับเป็นต้นพิกุลนะครับ อ่าพิกุลเนี่ยก็ไม่ได้รดน้ำเหมือนกันนะครับแต่ว่า อ่ามันจะไม่ทนเท่าตะขบนะครับ คือ อ่าจะว่าไม่รดน้ำเนี่ยก็ก็ต้องเดือนละครั้งนะครับถ้าอยากให้มันรอดนะครับในช่วงปีแรกๆเนี่ยให้มันโตก่อนนะครับผมถึง ปล่อยได้นะครับแต่ว่าก็ก็ทนเหมือนกันนะครับปลูกที่บ้านเนี่ย นะครับ อ่าก็ นี่ก็เป็นตะขบนะครับต้นตะขบ อ่าสวยเลยนะครับนี้ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่กำลังทำเกษตรนะครับแล้วก็เพิ่งเริ่มขุดนะครับก็ อ่าลองเอาไปประยุกต์ปรับใช้กันดู เออผมผมมาแบ่งปันประสบการณ์ให้ฟังเป็นประสบการณ์จริงจากที่ ได้ปลูกจริงนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับอ่ากด subscribe พิมพ์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมอ่า ก็เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับกำลังพัฒนาไปทีละส่วนทีละส่วนนะครับอ่าไม่ได้ทำครั้งเดียวนะครับเพราะว่า อ่า เคยมีประสบการณ์แล้วนะครับผมก็จะไม่ไม่ทำแบบตุ้มตุ้มเดียวไปเลยนะครับค่อยๆทำนะครับช่วงนี้ก็กำลังทำ อ่าที่พักอาศัยนะครับเถียงนาอยู่เดี๋ยวถ้าเสร็จยังไงเดี๋ยวจะมา ถ่ายรีวิวให้ดูนะครับช่วงนี้ดูพืชทนแล้งไปก่อนเนาะช่วงเดือนเมษายนนะครับต้นไผ่กับต้นนี้อ่ะก่อนก่อนจะไปนะครับอ่าอยากให้ดูนี้นิดนึงนี่เป็น ตัวระดับ ระดับน้ำนะครับก็คือ ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าฤดูแล้งเนี่ยน้ำมันจะหมดไปนะครับแต่ อ่า ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันหมดไปเราก็กินปลาครับ ปีใหม่มาก็แบบ มันมาใหม่เราก็เลี้ยงปลาใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องสูบน้ำไม่ต้องอะไร นะครับอ่าก็จะไม่ต้องซีเรียสนะครับหมดแล้วก็หมดไป นะครับน้ำก็ อ่าหมดไปเราก็กินปลานะครับก็ถือเป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะครับตอนแรกก็กังวลอยู่ว่ารู้อยู่แล้วนะครับว่าระดับน้ำมันจะลดลงแต่ว่า ก็ ขุดไปนะครับนะมีข้อดีก็มีข้อเสียนะมีข้อเสียก็มีข้อดีเหมือนกัน นะครับแต่ว่าในส่วนด้านบนนี้เนื่องจากว่าดินมันเป็นดินเหนียวแบบนี้นะครับระดับน้ำเนี่ยไม่ลดเลยนะครับตลอดทั้งปีระดับน้ำจะอยู่แถวๆเนี้ยนะครับ สิ้นเมษาสิ้นพฤษภาเนี่ยก็จะลดลงอีกประมาณศอกหนึ่งแค่นั้นนะครับก็คือมีน้ำทั้งปีนะครับสำหรับสระด้านบนแต่ว่าด้านล่างเนี่ยนะครับมันเป็นดินทรายนะครับตั้งแต่ต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไปเนี่ยเป็นดินทรายน้ำก็จะลดเป็นธรรมดาแต่มันในเมื่อมันลดเราก็ กินปลานะครับเดี๋ยวปลา ลดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูนะครับวันนี้ก็ อ่า ขอกล่าวคำว่าสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆนะครับบ๊ายบายครับผม